ตวงทรัพย์ ส.สละชีพครับ การฟิตซ้อมอย่างหนักครับ มาชมการฟิตซ้อมครับของตวงทรัพย์ ส.สละชีพ สวัสดีครับน้องครับ ตวงทรัพย์ครับ เหนื่อยไหมที่ซ้อม มีแรงไหม
มีครับ
อ๋อ ซ้อมแล้วได้แรงไหมวันนี้ครับ
ได้ครับ
มีรายการวันไหน
13ครับ
13 มีนาคม ที่ไหน
ราชดำเนินครับ
ชกกับใครครับ
พันศักดิ์ อ.วันทวีครับ
ชกกับพันศักดิ์นะครับ ไฟต์นี้มั่นใจแค่ไหนครับ
เต็มร้อยครับ
น้ำหนักมีปัญหาไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ แล้วเคยศึกษาคู่ชกหรือยังครับ
เคยครับ
มีแผนตายหรือมาติดอะไรปราบคู่ชกไหม
มีครับ
มีแล้วเตรียมไว้แล้ว รอดูบนเวทีครับ วันที่ 13 ที่ราชดำเนิน
ครับ
เอา อยากฝากอะไรถึง FC ของเราบ้างครับ
ฝากแฟนมวยแล้วก็ที่เชียร์ครับ ส.สละชีพ ก็ไปเต็มที่ครับ ไปครับ
ครับ ครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับน้อง ให้โชคดีครับ ตวงทรัพย์ ส.สละชีพครับ 13 มีนาคมนี้ ชกราชดำเนินกับพันศักดิ์